ครสั้นเรื่อง บ้านใหม่ ของโมเดล ไปรับชมกันเลย โอ้โห นี่บ้านใหม่สวยจริงเอาปุ๊กปิ๊กแล้วล่ะ อ้าว เมื่อกี้ยังไม่เห็นนิกเลยอะ นิกหายไปไหนอะเล่นเปียโนก่อนเลยละกัน ดูเปียโนดิ น่าเล่นสนุกสุดเฉยมาก อันนี้ที่นั่งกินข้าวของเรา อันนี้ที่นั่งโซฟาของเราซะด้วย นั่งได้หลายคนเลย แต่ว่า มันน่ะ อาจจะช้าอยู่นะ แบบว่า เอ้ยนั่งดีมากเลย ว้าว ว้าว นี่มันโซฟาอะไรเนี่ย อ้าววันนี้นิกไม่มานี่ โอเคเดี๋ยวเราไปหานิกกัน เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย เฮ้ยสงสัยนะ ชั้นบนนี้น่าจะเป็นบ้านของโมเดลแน่ๆ เฮ้ย อีพวกนี้ โอ้ย เฮ้ยหนีก่อนนะ เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ยสีม่วงซะด้วย มีทั้งเปียโน ไม่มีแสง พอเวลาไฟดับมา นั่งอยู่เฉยๆ ไป กัน โอ้โห นี่บ้านใหม่จริงๆเลยนะ เอาโมเดลมาดูอะไรตรงเนี้ยเนี่ย เมื่อกี้ยังไม่เห็นนิกเลยอะ มิกเกอร์เมื่อกี้ เราอะยังไม่เห็นนิกเลย เอาเมื่อกี้นิกอยู่ไหนเนี่ย ใครมาทำเสียงอะไรตรงนี้วะเนี่ยอยู่ไกล เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่สงสัยน่าจะเป็นบ้านของโมเดลอะ ไปดูบ้านของโมเดลดีกว่า ชึบ โห บ้านยังใหม่เลย อ้าว มิกเกอร์หายไปไหนเนี่ย เอาไม่รู้ หนูก็เห็น มิกเกอร์น่าจะอยู่ตรงนั้นนะ ซีเรียส ซีเรียสมาก โอ้ my god คือ อ๋อติด อยู่ประจำที่ของตัวเอง มิกเกอร์ นี่ ยังมืดเลยนะ พี่อย่าเพิ่งนอนกับหนูก่อน หนูมีที่นอนให้ หนูยังไม่มีที่นอนน่ะ เล่น ดูที่กระดานดูดิ เลนนี่สร้างให้เราอีกด้วย จริงเหรอ จริงดิ ว้าย ว้าย กระดานลบ โอ้ยเฮ้ยชับปุ๊กปิ๊กเลยว่า ปุ๊กปิ๊กระวัง ปุ๊กปิ๊ก เฮ้ย ดูกระดานดิ เฮ้ยสงสัยมันน่าจะตอนกลางคืนแล้ว พี่อย่าเพิ่งนอนกับหนูนะ เดี๋ยวเราก็จะ นอนกับปุ๊กปิ๊กเองอ่ะ อ่ะปุ๊กปิ๊กมา เอ้ยเราล่านั่งรอ ปุ๊กปิ๊ก ที่นอนนี่มันสบายจริงๆเลย เออ ไม่นอนได้แล้วเนี่ย นอนที่โซฟาก็ได้ เดี๋ยว มิกเกอร์ลงไปก่อน อย่าเพิ่งตามโมเดลมาดิ โอ๊ยพ่อ
โอ๊ย โดนเล็บยุดนะ โอ๊ยแม่จะโดนเล็บยุดนะ
ปิดไว้ ตามมานี่ นอน
โอ้ยหยิกแรงสิ
เฮ้ย
ขั้นแถวเขาเลยว่าข้างนอกขั้นแถวไหม
หาเรื่องอะไรแม่